เฮ้ยอะไร
อาจารย์เป็นเพื่อน
ไม่ปกติกิน
เมนทอสกับโคล่าจะกินด้วยกัน มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่3 เม็ดครับจะใส่ทีเดียว3 เม็ด ถอยห่างก่อน หลบหลังต้นไม้ฮะเพื่อความปลอดภัย
อย่าปิดอย่าปิด
พุ่งเลยครับพุ่งแล้วพุ่งแล้ว กินเลยกินเลยกิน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 เข้าไปเออหกเต็มหมดเลยครับท่าน ไม่กินแล้วเหรอ
ไม่เหมือนโค้กว่ะ
โคล่าไอ้ยมันเป๊ปซี่ ใช่ไหมวะหรือว่าสไปร์วะ
ทำเสร็จแล้วก็มากินครับ
ไอ้เหี้ยเขย่า
ไม่ออกเลย
หมดแล้วแหละมึงต้องเขย่าตอนนู้นเราปิดฟ้าดู กินให้หมดแล้ว อร่อยรสชาติเป็นไง
ปกติ
ขอเทสหน่อยนะครับ
ไม่ใช่
โอ้โหหลายเม็ดเลยนะครับท่าน
เอาโค้กว่าวันหลัง
ได้ไหม จบการทดลองแค่นี้ขอบคุณครับ